เอาละวันนี้เราก็อยู่กับเกม Giana Sisters Dream Runners นะ โอเค จะมาเล่นโหมด Quick Match กัน นะ เกมนี้เป็นเกมแนว Free Running สามารถเล่นกันได้สี่คน นะ มีตัวหลายตัวเลยแต่ไม่ได้ปลดล็อกเพราะเพิ่งซื้อมา อ่า สีเขียวแล้วกัน เอาแอดเวิร์ดไปครับ easy พอ easy easy นั่นละจ้ะ let's go อืมเอาได้ไหมดี ดูที่ forest อืม ดันดีวะ สุ่มได้ไหมอ่ะ สุ่ม random อ่ะ โอเค ได้แล้ว เอาละฮะ เรามาพบกับเกม Free Running เกมแนวอินดี้เนี่ย เอาแล้วไปเลยครับ ตอนนี้สีแดงนำหน้าครับสีเขียวตามหลังนั่นคือตัวผมเอง ว้าบ เกมนี้มันจะเปลี่ยนตามสถานะนะ ถ้าเราเก็บ อ่า พวกสีเขียว สีเขียว สีเขียวไปแล้ว สีแดงเป็นผู้ชนะนะฮะหนึ่งรอบ เพราะเกมนี้มันแข่งกันสามรอบ เกมนี้คิดอย่างเดียว เราหยุด เราอย่าอยู่ท้ายเขา เราต้องนำหน้าเขานะฮะ อุ้ย ชิบหายละ โดนสตัน ขึ้น ขึ้นได้ เฮ้ย ปาบอลใส่เหรอ บอทนี่โหดนะเนี่ย ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก เอา ชิบหายละ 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 เฮ้ย ชิบ พอจะแซงเขาสักหน่อยก็อย่างนี้แหละ สีแดงอย่างเงี้ย อะไรวะ Sister Dream Runner เหรอ ก็แค่นั้นแหละ เฮ้ย อะไรวะ เอาชิบหายละ เอาชิบชิบ ตอนนี้สีเหลืองชนะนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เรายัง เรายังไม่แพ้ อืม เราเลยขึ้นได้เว้ย เราเลยขึ้นได้เว้ย เอาเลย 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 เฮ้ย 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 เอาตก ตก ตก ใช้ อืม ไม่ติดตันหมด ติดตันกันได้หมด ติดตันกันได้หมด ดิดดิด เดินนะ โดดครับ โดด โดด โดดอย่างเดียวครับ โดดอย่างเดียว เอาเวน เหนือได้ของหมดเลย เราไม่ได้คนเดียวฮะ เฮ้ย วิ่งสิเฮ้ยวิ่ง วิ่งดิ runner runner เกม free running อ่ะเฮ้ย เกม free running อ่ะทำไมไม่คิดจะวิ่งให้กูเลยวะ เออนี่แซงครับเอ้ยอะไร ดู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  โอ้แพ้ไอ้บ้าเอาจมน้ำ อือหือเป็นเกม runner ที่แบบ เป็น free running ที่แบบว่า สุดเซ็ง แค่ easy นะเนี่ย มันอาจเป็นเพราะสีก็ได้อ่า เอาแล้วออกมาหมดเลย มันอาจจะเป็นเพราะสีก็ได้อ่า มีสีแดงชนะใช่ไหม อืมเราไม่เล่นนะเราเล่นสีเหลืองฮะ บุกทะลวงถ้ำ ไม่ใช่ละ easy ฮะ easy ให้หมด โอเค random เหมือนเดิม Forest ถ้ำ ทำไม โอเค มา เอ้ยสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง โอ้โหนำหน้าครับนำหน้าครับตอนนี้สีเหลืองนำหน้าไปแล้วตามด้วยสีม่วงฮะสีม่วงมัวแต่ดูท้ายที่ว่าเอ้านั่น นั่น ชิบหายชิบหายบอทแม่งเก่งชิบหายเลย อี ไม่ได้แดกละจ้ะ เออนี่ อ๋อแล้วกูไปไหน อ๋อเราเราเปิดไฟเมื่อกี้เนี้ยนั่นแหละนั่นแหละ เคาะซ้ำกำซ้อนพวกมึง อืม เฮ้ยเอ้ยอย่าตกได้อย่าตก เกือบจะอือหืออือหือ อ๋อชิบหายแล้วชิบหายแล้วขึ้นไงอะ อ๋อบิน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 ต้องบินขึ้นฮะต้องบินขึ้นต้องบิน ต้องบิน โอ้โห มีอุปสรรคหลายอย่างเหลือเกิน ไปครับนำหน้าครับตอนนี้เราเรานำหน้าแล้ว สีแดงสีแดงสีแดงพยายามพยพยายามที่จะนำหน้าเราแต่เราไม่ให้เราไม่ให้เรามีแรงฮึด คนเรามีฮึดอยู่ในตัวเอาอีเชี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบชิบชิบไก่แล้วชิบไก่แล้วชิบไก่ ขึ้นดิ ขึ้นขึ้นเออนั่นแหละตก อืม ให้ตายเถอะ เฮ้ยเราได้การ์ด เฮ้ยเราได้เราได้ของครับเราได้ของอะใครอยู่หน้าเราเราจะสลับสับเปลี่ยนกันนะฮะ ใครอยู่หน้ากู ใครอยู่หน้ากู หนีเอา ไปแล้วนะสีแดง เอาเฮ้ยสีแดงน้ำหน้าสีแดงน้ำหน้าไม่ได้หรอก เอิ้นนา เอาชิบหายแล้วชิบไก่แล้วไง ลงจ้ะ นั่นแหละ นั่นแหละจ้ะ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ทำ สีแดงชนะนะ รอบนี้รอบเมื่อกี้สีแดงชนะ อุ้ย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 บอกไว้เลยเกมนี้ใครไม่ได้ฝึกเล่นฮะต้องไปฝึกเล่น เพราะมันเล่นยากมาก อือหือ ขึ้นนะครับตอนนี้ เราขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาแล้ว เราขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาแล้วเราขึ้นเราขึ้นมาแล้ว นั่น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 น่ะ เออเออเออ นั่นแหละนั่นแหละ สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้อง เฮ้ย เรารอบนี้ชนะแน่นอนชัวร์ป้าบ เรามีแรงฮึดอะเรามีแรงฮึดเย้ชนะ ถ้าสีเขียวชนะอีกรอบหนึ่งคือ จบเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นเราอยากให้สีเขียวชนะฮะ สีสีเราเป็นพันธมิตรกันนะ เราเป็นพันธมิตรกันเถอะเรามาเป็นพันธมิตรกันที่ดี นี่แน่ นี่แน่ เอาละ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  เอ้ยชิบหายละชิบหายละ ชิบหายละอ่า ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องยากเฮ้ยเฮ้ย เราต้องขึ้นฮะเราต้องนำคนอื่นให้ได้ครับ โอเคเราเริ่มจับทางด่านนี้ออกแล้วครับ เออมา เย้ดำหน้า อีกรอบนึงฮะเราต้องอีกรอบนึง โอเค บุตรเบสกระโดดจับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ชิบหายละ แล้วใครเขาช่าง ช่างคิดเกมนี้ โอ้โห ก็ทรมาน บอก แพ้ครับอ่าสีม่วงชนะหนึ่งรอบ แสดงความยินดีด้วย สองหนึ่ง ไปจ้าไปจ้า อือหือ เอาละกระโดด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  อือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รีบวิ่งไอ้เชี่ยชิบหายลืม ตรงนี้ต้องตรงนี้ต้องสไลด์ ชิบหายละ เฮ้ย อุ้ยไม่โดน ไม่โดนไอ้น้องบอกไว้เลย กาก กากมากอุ้ยโอ้มามามา สีแดงชนะฮะ โอเค อีกรอบเดียวฮะ ระวังแดงเขียวให้ดีฮะ เราอยู่สีเหลืองนะจำไว้ครับเราอยู่สีเหลือง เอาวะ ชิบหาย ชิบหายแล้วอุ้ยขึ้นขึ้น ไม่ไม่ขึ้นให้ ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิเฮียขึ้นดิเฮีย เจ เจขึ้นสิ อืมอืมโดนบอลติดสตัน ติดตัน ติดตัน ติดตันเลยสิ ติดตันเลยสิติดตัน โอ้ย ติดตันแทนติดตันแทนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ แพ้ แน่นอน เอารอบนี้สีม่วงนำฮะ ตอนนี้รอบสุดท้ายแล้ว เราพยายาม แพ้อย่าพยายามให้แพ้ ขึ้นบนขึ้นบนได้แล้วขึ้นบนขึ้นบนได้บิน เอา เวรกรรม เขาซ้ำคำซ้อนเขาซ้ำคำซ้อน สไลด์นั่นแหละสิ่งที่ถูกต้อง เอาเอาเอา ใครใครใครปล่อยเป็ด นั่นแหละเราไม่เอาของแล้วเราไม่เอาของแล้วกูต้องรอดกูต้องรอดกูต้องรอด กูต้องรอดนะฮะเราต้องรอดเราต้องรอด ชิบหายคนอื่นเขาได้ของแต่กูไม่ได้ของ เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  มันไม่มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องมันไม่ใช่สิ่งที่ต้อง เฮ้ย เดี๋ยวอีกนิดเดียวจะชนะแล้วอีกนิดเดียวจะชนะแล้ว มันอีกนิดเดียวเราได้ชนะแล้วชนะแน่นอน อย่าเพิ่งมาติดตันติดตันชิบหาย ชิบไก่ชิบไก่ชิบไก่แล้วไง อืม ไอ้อีไอ้สีแดงสีแดงสีแดง สีแดงอย่าทำอย่างนี้สีแดงอย่าทำอย่างนี้ เราเป็นพี่น้องกันเราเป็นพี่ อืมอีกนิดเดียวครับเราก็จะชนะแล้ว นะ รอบนี้เราคือเราได้ที่สองนะฮะอ่าพอเรา ลอง อ่า ได้ที่สองมา โอเค เราทิ้งไว้แค่นี้สองเกมเพราะว่าตอนนี้ตอนดึกแล้ว คนในบ้านผมนอนผมพูดเสียงดังไม่ได้ด้วยอ่า ก็ขอจบเกม Giana Sisters Dream Runner ฮะ ความฝันพี่สาวในการวิ่ง <laughs> แต่ตรงๆเลยเหรอ นะ ก็จบไปแล้วนี้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับถ้าใครไม่ได้กด subscribe ก็ไปกดนะครับ ไปละ